น้องฟรีดานะคะ วันนี้ก็มาให้อาหารนกนะคะ รู้จักแบ่งปัน ค่ะบาลาปิส ค่ะบาลาปิสค่ะ แบ่งให้นกกินด้วยค่ะ แบ่งให้นกกินด้วย เก่งมากค่ะ เก่งมากค่ะ